โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer แล้ววันนี้แล้วก็อยู่ในเกม Counter-Strike Global Offensive นะครับ หรือว่า Counter-Strike Go นะฮะ Yes นะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็เอ่อไปซื้อ เอ่อซื้อเกมมาจากร้านหนึ่งนะฮะ เออ นั่นแหละ ร้านนั้นเลยนะครับ แปะอยู่ข้างๆอ่ะนั่นแหละฮะ ก็ไม่ได้โปรโมทอะไรเราก็แค่บอกเฉยๆนะครับ ก็ ซื้อมาในราคากี่บาทไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วสองร้อยป่ะ เออประมาณสองร้อยบาทเพราะว่ามันลดราคานะฮะ เหลือแค่สองร้อย หรือเปล่าวะ เออสองเออนั่นแหละ นะแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าแล้วก็ภาพอาจจะกากนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรดีนะ อืม <laughs> การ์ดจอนะฮะการ์ดจอมันเดสมาเลยแล้วผมก็ต้องไปเคม เคม ก็ต้องรอถึงนู่นเลยอะหลังปีใหม่เว้ย เออ ถึงจะไปเอาได้ เพราะเขายังไม่โทรมา ก็ <laughs> ทำใจไปแล้วนะครับ ช่างมันนะฮะ เล่นได้เป็นพอ โอเค ก็ เราก็มาเล่นใน เล่นของบอทกันนะฮะ เพราะว่า ไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่น เดี๋ยวเขาหาว่ากากเพราะไอ้นั่นอ่ะ ก็ ก็มันแหลกอะฮะ ผมจะมาเล่นด่านโหมดอันนี้ให้นะ คือโหมดที่ยิงแล้วอาวุธก็จะหาหาเรามาเรื่อยๆ เอ้ยยังไงวะ เขาคงงงเป็นยังไงฮะ คือยิง เอ่อ ยิงให้ยิงตายตัวหนึ่งอาวุธก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นด่านไหนดี สุ่มแล้วกันเอาด่านนี้แล้วกัน ไอ้ด่านไม่เอาสุ่ม <laughs> ไป ระดับยากนะฮะ ยากสุดก็โหดไปนะฮะ ด่านนี้อะ ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ จะมาเล่นด้วยกันเลยนะ โอเค ไปเลยไอ้บ้า ไปไอ้บ้า <laughs> ใส่อารมณ์ รอโหลดนะฮะ ก็เสียงไมค์ก็มีเสียงแช่แช่ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าไมค์มันเปลี่ยนไม่ได้อะหรือไม่ก็ต้องใช้โปรแกรมตัด เสียงแช่ออก แต่ก็ขี้เกียจตัดนะ ก็ไม่ต้องตัดหรอกนะฮะ <laughs> โอ้เช็ค ขี้เกียจไปไหน ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมต้องไปต่างจังหวัดด้วย เล่นอะเอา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  ตำรวจอะผมเป็นคนดีนะฮะ นี่ครับภาพกากมากนะฮะ ภาพภาพเคาน์เตอร์ไม่กาก แต่กูกากเองนะฮะ ขอปรับเสียงได้ไหมเนี่ย ขอปรับเสียงแป๊บนะ โอเค เป็นอันใช้ได้นะ ยิง โอเคครับ เป็นอย่างนี้แล้วครับ อุ้ย ผมซื้อมาไม่อะไรหรอก ผมจะมา มาใช้ mod Garry's Mod ด้วยไง คือมันโหลดแล้วมันเข้า Garry's Mod ด้วยนะ ไม่รู้เห็นมันอยู่ โอ้ย เชี่ย คือตอนนั้นมันปล่อยให้โหลดเว้ย เออ ปล่อยให้โหลดประมาณสามวันให้เล่น ใช่ พอเล่นปุ๊บ พอไปเล่น Garry's Mod มันก็มีไฟล์ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ด้วย แต่พวก มันจะไม่ครบ มันจะมีแค่โมเดล โมเดลไม่ครบด้วยเว้ย ผมก็เลย ไหนๆเกมนี้ก็มาแล้วซื้อแม่งเลย ใช่ นั่นเนี่ยเป็นไงอะ โอเค ไปไป อืม อะไร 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 อย่า อย่า ตบกิ้งเลยนะ ตกใจ อืม หัวแตกไง มึงด้วย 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 กูด้วย กูด้วย เอ้ยเอ้ย อืม เนี่ยเมื่อก่อนน่ะ เด็กๆเขาชอบทำอย่างนี้กันเว้ย หรือไม่ก็ ไม่ใช่เด็กๆหรอก เขาติดกันมาจากเกมอะไรไม่รู้เนี่ยทำเงี้ย ติดทำทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็ติดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ช่างมันก็ทำไปเถอะนะ เนี่ยผมต้องทำเงี้ย เออ แม่ง แม่ง แม่งหนุกหนานอะ เอาพูดตัวเอง โอเค ไป ก็เล่นกากสักหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า นะ เกมนี้ก็ ต้องฝึกกันหน่อย เพิ่งเล่นวันนี้ด้วยซ้ำ ใครยิงกูอีก อ้อ บอทนะ บอทยิง งงว่าเดี๋ยวอธิบายเรื่องด่านนี้ก็คือ เอ้ย โหมดนี้ก็คือ ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้มีดนะฮะ มีดก็คืออาวุธสุดท้ายที่เราต้องฆ่า ใช่ครับ โอ้ย คือมีดสุดท้ายมีดจริงๆนะ เป็นมีดเลยเพียวๆกากๆเลยนะฮะ เราต้องใช้มัน โอเค ผมก็จะมาใช้มีดให้ให้ดูแล้วกัน ถ้าเป็นออนไลน์นี่แม่งยิงกันมันเลย อยู่นี่ใครก็ได้มาหาที่ เฮ้ย ฮัลโหล yes oh yes oh yes oh yes ด้วย ทางนี้สลับไม่มันนะ สลับยากมากครับยิงยากด้วยหรือว่ากูยิงกากเองใส่ผมจะยิงกากเองนะโทษที พุจ่อ ทำการหลอยทำการหลอย ร้อยนัดไอ้สัสผมมีร้อยนัดแล้วเว้ยยิงก็แตกเลยนะ ขี้แตกเลยนะ เอ้าไอ้เหี้ยยิดเค โอเค ผมไม่ชอบเกมที่ภาพ ภาพมันไม่ค่อยสวยมันเล่นแล้วมันไม่ได้อารมณ์ฮะ ผมเป็นคนติดเกมภาพสวยไปเรียบร้อยมึงนั่งทำไมยืนเลยมึงนอนเลยนะ มึงด้วยมึงด้วย มีคนมีคน เออบอกให้ให้นอนเลยหลับเลยเนี่ย <laughs> รู้สึกดีลมมันเย็นนะช่วงนี้หนาวเลยด้วย จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาทางผิดด้วยเป็นไงโหดปะล่ะ ฟาดกับพกเหรอเร็วไปร้อยปีหนูมันเร็วไปวันนี้แหละกูเนี่ยเร็วไปร้อยปี อ้าวเช็ค what the fuck ยิงแม่ง ปืนนี้ไม่ได้ยิงรัวนะมันเป็นปืนที่แม่นแต่ต้องคลิกยิง ยิงเงี้ย แต่ก็รู้สึกดีนะใช้ดี นี่ด่านี่ฐานโจรไม่ใช่เหรอกูขึ้นมาทำไม เจอเจอแล้วเจอโจทย์แล้ว ไม้กูแก้สมการด่วนๆเลยนี่ Desert Eagle มามาใครจะให้กูแก้สมการบ้าง จะแก้ให้เต็มที่เลย ครับ นี่แก้สมการ หวัดดี พกคู่นะฮะ นี่เป็นไงพกคู่นี่ตายได้ลูกซอง เฮ้ย เอ็ม สอง เอ พี ศูนย์เก้าสิบ มีใครอยู่ข้างล่างไหมครับไม่มีก็แปลกละ กระโดดขับแมวเลยวะฮะ มึงเป็นแมวน้ำเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแมวน้ำกระโดดได้ด้วย กูมีด <laughs> วิ่งมาเองนะ เยี่ยมไหมครับนี่ก็คือ โหมดนี้นะฮะ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก็ก็คือผมจะไปต่างจังหวัดแล้ว ไปไหนไม่รู้บนดอยมั้งก็คงจะหนาวน่าดูก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าอากาศมัน เย็น season change รู้จักอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเว้ยเยสดูหนังมากไป นะก็รักษาตัวเองด้วยโอเคอย่าลืมอุดหนุนเกมแท้ด้วยนะครับ บ๊ายบายอู้หู้